เห็นเพื่อนบอกว่าห่างหายไปนานนะคะ จริงๆออมก็ เล่นอยู่นะคะ
You will lose everything in the wind.
แต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้มาอัด วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอัดก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเล่นกันค่ะ โอ้ แล้วออมก็ลองแบบ ไปอัดใน ไม่ใช่อัดสิ ไปไลฟ์ใน TikTok นะคะ แล้ว ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอารมณ์หนึ่ง <laughs> ก็สนุกดีนะคะ
Man with a spear is a fortress.
อู้เพื่อนเล่นจูโน่ อู้อยากเล่น support เลยอะ อุ้ยแต่มีคนเล่น roam เราเล่น support ได้ไหมอะ อุ้ย เพื่อนบอกปิง โอเค ออมเลือกแองเจล่านะคะ ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ กับออม วันนี้ออมมาลง rank ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นตาที่2นะคะ ตาแรกคือ แพ้แบบราบคาบไม่ไหวจริงๆ ก็เลย เห็นเพื่อนออนชวนเพื่อนมา เข้าร่วมชะตากรรมกับออมนะคะ และรอบนี้ออมเล่น support เป็นแองเจล่าค่ะ ก็คิดว่า น่าจะไหวอยู่นะ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะ เราต้องลองเล่นให้ถึง ที่สุดก่อน <laughs> แต่ถ้าเกมไหนไม่ไหวจริงๆ ก็มีกดยอมแพ้ ไม่ไหวจริงๆ สำหรับนี้ออมก็เป็นโรมมิ่งเนาะ อ้าว ทำไมคะ ทำไม สวยแหละ ต้องมี อุ๊ย อะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง อุ๊ย เอื้อ แรงนะ อ๋อ เขา นึกว่าเขาจะเล่นเลนกลาง เขาไป อ๋อ แค่เริ่มก็จะตุยแล้วจ้า อุ๊ย ว้าว เฮ้ย โอ้โห ตายแน่นอน อุ๊ย เหลือนิดเดียวเองอ่ะ เขาจะมาฆ่าเรา ว้าว ว้าว เราตายเอง ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ฆ่าได้นะคะ โอ้โห เพื่อนปิง โอ้ ทุกคนช่วงเนี้ยฝนตกนะคะ แล้วออมแบบ เน็ตมันแบบ ขัดข้อง มันเล่นไม่ได้
<laughs>
บางวันเนี่ยคือเล่นไม่ได้ทั้งวันเลยนะคะ
Watch out for neck problems.
Wi-Fi อะ แต่วันเนี้ยเล่นไม่ได้ประมาณช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายๆสายๆก็เล่นได้ อ้า
Abracadabra!
ว ตาย MM แล้ว โดนลุม
<laughs>
เราไม่ได้
Doctor called me a little angel.
อุ้ย ได้อยู่เนี่ย เอื้อ สุด
I can't fly.
นี่อุ้ย โอ้ เฮ้ย
Huh. Ha!
ไม่ได้หรอ เขาหนีไปได้ โอ้โห
It's my job to help people.
น่าเศร้า มาก เราจะทำหน้าที่ support อย่างเต็มที่
Beep beep beep. Keep on smiling. It's important. Beep beep beep. Ha!
เอาแล้วข้างล่าง ข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้ว
I can do all the chores.
โอเค สิง
Bobby
สิงเรียบร้อยจ้า โอ้โห อุ้ย นิดเดียวเองอะ
The strings of my puppet got tangled up. Can you help me with that?
เอื้อ เอื้อ เราเต็มที่แล้วจริงๆ เอื้อ เอื้อ
Stay in a good mood every day.
เพิ่มพลังให้เพื่อน อ้าว อุ้ยหนืดใช่ไหมล่ะ อุ้ย อ้าว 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 อุ้ย อ้า คาเมล่า ทำไมถึงทำกับฉันได้ เอื้อ อุ้ย เพื่อนบอกเน็ตเน่า ทีมเรา อู้ เอื้อ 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 อุ้ย เอื้อ โอ้โห สุด สุด เอื้อ
Double kill.
อื้อหือ เราก็คือสู้สุดกำลัง ซัพพอร์ต ตัวน้อยๆ
Doctor calls me a little angel, but <laughs> I can't fly.
เอาแล้วพ่อมา ปะ เอื้อ เอื้อ ตาย ตายเถอะ <gasps> หนีได้ เอื้อ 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 ทำไมฝั่งนั้นเขาหนีผิวจัง ซัพพอร์ตมาช่วยแล้วจ้า อุ้ย ว้า อุ้ย จูล่ง ท่านแม่ทัพมาทันเวลาพอดี
I can do all the chores, except cooking.
จังหวะนี้นะคะ เราจะดันเลนแล้ว
Beep up, beep up.
อุ้ย บนมีคนดัน บน
Beep up, beep up.
ไม่ได้การแล้ว
Huh.
อุ้ย เขาอยู่ล่างกัน
Stop staring at me.
ป้อมนี้ก็ต้องแปล อุ้ย
Problems.
เลนบน โดนดัน ตัวไหนตัวจริงทีนี้ เจอแล้ว เพราะว่าตายหมดแล้ว ก็เลยเจอตัวจริงนะคะ เพราะว่าตัวปลอมตายหมดแล้ว โดนลุมขนาดนี้ ไม่ตายไหวเหรอ ไม่ตายได้ไง เอือ
I can do all the chores.
ท่านแม่ทัพเราโดน เอื้อ เอา อุ้ย ท่านแม่ทัพ ไปเลยจ้า นี่ สิงแล้ว
Staring at
โอ้โห อ้าว อ้าว ไปไหน โอ้โห โอ้โห เราตายแน่เลย อ๋อ เราไม่ตาย เอ้า นึกว่าตัวปลอมวิ่งไล่ที่ไหนได้ ตัวจริง ตกใจมากเลย เอ้า คิมมี่ ดันป้อม เหมือนปืน เหมือนมันจะไม่แรงนะคะ คิมมี่เนี่ย แต่แรงเอาเรื่องอยู่
Doctor calls me a little angel.
เราจะสิงร่างใครดี
I can't fly.
อุ้ย ไปกันบนกลาง
Keep on smiling. It's important.
อ้าว จูโล่ง ท่านแม่ทัพของเรา เอาแล้ว เอื้อ โอ้โห เฮ้ย อุ้ย จูโล่ง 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 อ้าว เหลือซุน ซุน ซุน อ้าว เราเจอใคร อ้าว ไปไหนจ๊ะ <chuckles> แก้แค้นได้ ช่วงแรกนี่กดเอากดเอานะคะ ฝั่งนั้น อ้าว มีแวว มีแววเกมเพจ มีแววเกมพีค อีก9วิเราจะไปสิงใครดี ใครต้องการแองเจล่าขอให้ยกมือขึ้น เงี้ยว
Stay cheerful every day.
อื้อหือ วะ ตกใจ เฮ้ย จูโร่ อุ๊ย นี่ จะหนีไปไหนจ้า ยืด ยืด ใครถึก ใครถึก อ้าว อุ้ย เอาเหลือแค่ เราสองคนแล้วนี่ เติมพลัง เติมเลือด อา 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 สวนกลับเลยจ้า นี่ เป็นไงล่ะ เรามีสองร่างสองพลัง อู้ อู้ เยอะ อุ้ย เพื่อนมาช่วยทันไหมเนี่ย อู้ ไปไหน ออโรรา นี่ อุ๊ย แข่งต่อหน้าอีกแล้ว
It's important.
อู้ ทูลง ท่านแม่ทัพของเรา อ้าว เหลือใครอ่ะ เหลือใคร
I can do all the chores.
อ้าว
Except cooking.
พ่อมา เอือ อ้าว MM จะทำอะไร MM
The strings of my
ไม่ให้ทำหรอกนะ นี่ โอ้โห
with that?
โอ้โห เอ้า เพื่อนหนีไปเฉยเลย นิดเดียว น่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้ ทันใดนั้นเองเราก็จะมากันเลนบนนะคะ จังหวะที่เพื่อนเรากำลังเอาลอด ฮิฮิฮึฮึ เสียงหัวเราะแองเจล่า แองเจล่าสาวนักสิง
Abracadabra! Keep smiling!
ไปจ้า เฮ้ย เราต้องสิงแล้วจังหวะนี้ อุ้ยจูด้ง ท่านแม่ทัพเรา เฮ้ย นี่ โอ้โห เฮ้ย อุ้ย มีคนดันบ้านแหละ เราไม่กลัวเราดันกลางไปเลยสิ มาดัน มากันทันไหมนะ
Stay cheerful every day.
จะมา ดันทันไหมนะ กันทัน น่าจะกันไม่อยู่นะคะ คนเดียว โอ้โห ขนาดเพื่อนว่า ปิง อุ้ย นี่ <laughs> จังหวะสุดท้าย ขนาดเพื่อนว่าเน็ตปิงนะคะ แต่ก็ยังได้อยู่ เพราะว่าตัวที่เพื่อนเล่นอ่ะ มัน ถึกๆอยู่นะ บวกกับแองเจล่าเข้าไปสิง สุดยอด โอ้โห ซุนได้ทองแดงไปเลย โอ้โห นี่ขนาดว่าเพื่อนปิงนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนไม่ปิงเนี่ยจะขนาดไหน ฝั่งนั้นน่าจะเอาไม่ลง โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย